นี่แหละค่ะเบื้องหลังความวุ่นวายต้มปลาค่อใหญ่ใส่ไข่มดแดง อุ้ยใส่อันมดแดงมด
ตักไข่มดแดงให้เบิ่ง
เออ
งาม
เบิ่งอยู่เอามดแดงอันใส่โตมดแดงนำเด้อค่ะ
เออละตักออกแค่สวย
พี่สาวป้าตีมก็มาเฮ็ดให้กินแล้วก็ป้าค้านางอยู่หันยายคูณมาด้วย ว่ายายตามากับพากันเอาแนวอยู่แนวกินมาส่งโอ้ยดีใจกันนี่โตมดแดงค่ะใส่โตมดแดงพร้อมเด้อปลาค่อใหญ่ ยายเตรียมซื้อโล120ติ
ไป
แม่นบ่
500มดแดงใครมัน500
บ่ โอ้โลละ500พะนะอยู่สารคามป้าดแพงกว่าเนื้อพุ่นตัวนี้ปลาค่อใหญ่เด้โลละ120มาจากอำเภอพยัคฆ์จ้ะปลา
เออ ก็ใหญ่กูแหม่
สงสัยเป็นปลาคอทุ่งกุลาลองให้เนาะ
ใส่ไข่มดแดงพร้อม
โอ้ยใส่ไข่มดแดงมาเบิ่งแหน่มาเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องเป็นตาแซ่บแท้
สารพีใหญ่มาสารพีมายาย
เบิ่ง แล้วเนี่ยเบิ่งพี่สาวมาเฮ็ดให้กินเบิ่งแหน
เออ เนี่ยสาร่พีใหญ่จับไปเด้อจับไป
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เออคุณน่ะเบิ่งค่ะปลาค่อใหญ่ใส่
เอาที่มึงลวกแล้วมึงใส่ก่อน
เบิ่ง มดแดงใหญ่ ฮะ
มดแดงเบิ่งไข่มดแดงก่อน
คุณน่ะปลาใส่อีกที
คุณน่ะบ่เออเอาทำตาใส่
โอ้สมโอ้ย
เออ
ทำทางใดมันใส่อีหลีมันสมพอดีว่าไงมันผสมข่อยสิเอาใส่อีกเออนั่นล่ะแซ่บ
เออมัน ดี ดี มันสิพอหายาก
บ่เออหายากแต่ว่าไข่มดแดงบ้านเฮาโล 500ตี
พี่ ลงหาร้อย
ปลาตัวเดียวตีเนี่ย
เออไข่มดแดง
เออไข่มดแดงกับผสมกันปื๊ดตาแซ่บคักเบิ่งตอนปลาคอเบิ่ง
ต อนนี้ที่นี่ตอนนี้
ตัวเดียวเนี่ยเป็นปลาหมอบักใหญ่เบิ่งค่ะ
เออ ตัวละโล
ขาวอ้วขาวอันน้ำขาวอย่างก่อนมันเป็นตาแซ่บเนาะ
แล้วพักติ้วอ่ะนี่พักติ้ว
ผักติ้วก็ใส่โอ้ยเรื่องผักติ้วเบิ่งเอายาติ้มเอาหม้อไว้ใส่เอา
เออ เออ
ผักติ้วใส่อีก
เออ
ปาดผักติ้วอีหลีเนี่ย
เออใส่ซุปก่อน
สิซุปอีกซุปผักติ้วพร้อม เบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่ความ แซ่บเนี่ยมันอยู่นี่แหละอาหารบ้านเฮาอาหารดั้งเดิมบ้านเฮาจ้ะ ซุปผักติ้วสิใส่ป่นนำบ่ยายติ๋ม
ใส่
หนึ่งปลาก็มีก็สิอุ่นพร้อมหน้าไว้เจ้าหัวหน้าสร้างแล้วเพิ่นเอาหนึ่งปลามาส่งอีกมื้อวานแต่ว่ายายบ่ได้กินมีแต่แนวสิกินขาหมูก็มีโอ้ยสิกินหยังแน่เนี่ย
เจ้าหนึ่งปลา ขาหมู
แม่นหุ่นดีอยู่แม่นอ้วนอยู่มีแต่แนวสิกิน
อ่ะตั้งหันตั้งหันตั้งหัน
ปลาให้ซีมเนี่ยถ้าอดบ่ได้
ซีมซีมซีม
โอ้ย
ต้มปลาน่ะ เบิ่งสิกินข้าวจี้ให้เบิ่งก่อน จะไปกินข้าวจี้แล้วยายข้าวจี้ก่อน
อืม
ข้าวจี้ข้าวจี้
อุ้ย ข้าวจี้พร้อม ข้าวจี้ของยายอัน ยายเต้าบ้านดงยางค่ะฝากมาให้ข้าวจี้ปิ้งปิ้งข้าวจี้ทาไข่ คือเฮ็ดนุ่มเดี๋ยวเราก็เฮ็ดเป็น
แล้วขายเหรอ
เออ มันแซ่บนี่หยังก็แซ่บ
<laughs> ว่ากูเปียหมด
โอ้ยก็แซ่บครับ มีละแก้วยายตากับญาติกันพี่สาวใหญ่พี่สาว รองพี่สาวใหญ่พี่สาวรองคนใหญ่ปาติมปลาคายใหญ่มายายคุณ มีคนแก่เหลือคนเดียวคุ้มน่ะยายคุณอยู่100 ปีแล้วยายคุณเจ้า
แซ่บ แซ่บ
แต่เอ้ยเมื่อคืนก็มามื้อนี้ก็มาอีกนะเพิ่นอยากมาเล่นน้ำยายตา
มันบ่เห็นหงทางมันบ่เห็น
ว่าอยู่โรงน้ำแม่มอดกับบ้านอยู่ใกล้ๆกันค่ะ ขี่รถมาหา จ้านี่แหละจ้าหลังจากเฮ็ดแล้วต้มปลาค่อใหญ่แล้วนี่ก็นี่แหละค่ะต้มปลาค่อใหญ่ใส่ไข่มดแดง จ้า
เฮาเห็นเพิ่นเห็นเฮาเป็น
นี่แหละ ดักแด้
นักแด้
ดักแด้ดักแด้ขัวดักแด้เฮ็ดเองสาวเองแซ่บๆจ้าเลย
แซ่บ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 ซุปผักติ้ว
ให้เอาแตะผู้นี้
แก้วแก้วนี่ก็ดักแด้
สมปลาน้อยแน่สมปลาน้อย้
โอ ยสมปลาน้อยก็มีจ้าเบิ่งสมปลาน้อย
ผักติ้ว ป้ากระแซ่
โอ้ยกินแบบบ้านเฮาเนาะค่ะบ้านกลับมาบ้านก็ดีใจ
อันนี้ต้อยปัจจุบันมันคือใจใจ
ซุ ปผักติ้ว อีกหนึ่งปลาค่อใหญ่หน้าสวัยหัวหน้าสร้างเพิ่นเอามาฝากยายตา
อันน้องไม้สิถูกความเนาะ
นี่กับหน่อไม้หน่อไม้นี่เอามาจากพัทยา
เลี้ยงงามๆเลยแต่ตาย
<laughs> จ้าเลยต้มมาเหนียงหน่อยๆหน่อยๆ นี่แหละค่ะนี่กับพี่สาวพี่สาวพี่สาวน้องสาวจ้ะยายค่ะป้าค่ะสาวน้อย ป้าหมายอยู่น้ำกันพัทยานี่ปักเตี้ยมจ้าที่ลงไปพัทยามื้ออื่น
คุณ มากินนะค่ะมากินน้ำกันค่ะ
ยายคุณยายคุณนี่เท่าปูชนียบุคคล <laughs> ยังผู้เดียวอยู่คง
แม่นดิ
มาเล่นน้ำยายตาอยู่ลงน้ำแม่มอดจ้า มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกัน แซ่บๆค่ะมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อยายตาขอตัวกินข้าวก่อน จ้า อ่ะเบิ่งกับข้าวก่อนจ้า
แต่พ่อสาว
เรื่องนักแดง
เบิ่งกับข้าวก่อนเบิ่งดักแด้ดักแด้เพิ่นสาวเองปลาแดกบวงนี่แหละค่ะ
เจ้าแดกบอง
ไม่แมงวัน
อันนี้ก็ ขาหมูน่าไว้เอามาให้มื้อวานเขาก็อุ่นเรื่องต้มปลาเอายายคูณสดแห้งๆโกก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 ยังแซ่บปุ่นโอ้ยยิ้มยิ้มจ้า
กูอยากเอาไปแสดงหนังเนาะ
ซุปผักติ้วซุปผักติ้ว เบิ่งแน่ค่ะใส่ไข่มดแดงไข่มดแดงอยู่บ้านเฮาโล500ว่าติปาดคัก
500
แม่นี่เลย
แน่แท้แม่นอีหลีติ
แมน 500 อีเตี๋ยวแถม
ปาดเฮาแย่ได้บ่เนาะอยู่พัทยาอย่าเตรียมไปแง่อยู่พุ่นนี่ล่ะจ้ายะตาขอกินข้าวกันเด้อจ้า
แม่เป้งบักเดียวว่าแถมอ่ะซ่อน ทั้งพี่ ใส่สีเหลืองของว่า
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
อันนี้เตี๋ยวมันมีน้ำใจบักเดียวว่ามีน้ำใจค่ะ มีบักเดียวไป
ย